เฮ้ยไอ้คอยยังมีเรืออีกเหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้คอย นี่นายเพิ่งสังเกตเรือตัวเองไหมเนี่ย เฮ้ยเมลอนนั่งสบายดีเนาะ ใช่ไหมเมลอน น่าจะใช่แหละนะ เอ้ยพวกแก ไอ้ละล่างอะ ไปทำอะไรก่อนไป ข่อยเป็นบ้าอะไรกันนั่งคุยกับเรือ เฮ้ยเมลอน นายจะเล่นบนทะเลได้อีกกี่วันเนี่ย ไม่มีห่วงยางให้ลื่นแล้วเหมือนเท้าสั้นเมลอน เรือก็ใหม่ด้วยนะ นี่มัน Going Melon ในฉบับใหม่นี่นะ แล้ว Going Melon ลำก่อนล่ะ อ๋อ ลืมไปอันนั้นของพ่อไอ้คอย นี่ฉันสร้างให้ไอ้คอยแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นไงล่ะ ไม่ใช่ดิพ่อฉันสร้างให้ไอ้คอยแล้วเนี่ย พ่อฉันด้วย พ่อฉันไม่เกี่ยวเพราะว่าพ่อฉันเป็นคนดี ไปกินข้าวดีกว่าเอ้ยห้องครัวก็เหมือนเดิมนี่ เย้ ดูดีจังเลยนะเนี่ย แล้วจะทำอะไรกันต่อดี ไม่เลย แต่เราจะไม่แกล้งคอยเพราะว่าโดนยมบาลทิ่มหัวมาแล้วใช่ใช่ เออ มวยปั้ม โอ้ยต่อยทำไมเนี่ย เรือนี้มันลอยอยู่กลางทะเลใช่ไหมเนี่ย รออีกกี่นาทีถึงกว่ามันจะไปถึงเนี่ย รอนานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> รอนานได้นะ หรือว่าเรือมันหยุดอยู่กับที่เนี่ย ไหนลองส่องกล้องไปฝั่งนู้นดูสิอ้าวเรือมันหยุดอยู่กับที่นี่นะ ปะโถเอ้ย เฮ้ ขอบคุณมากเลยนะกดง่ายแล้วก็จิมมี่ส่วนนายอ่ะไม่ต้องทำอะไรหรอกนะบีโบ อยู่ๆก็ด่า เฮ้ย ว่าแต่เรือ Going Melon ก่อนนายไม่สนแล้วเหรอ ก็มันพังไปแล้วอ่ะ ปะโถเอ้ย รู้สึกดีจังเลยแฮะ มานั่งน่ะ นายรู้สึกแปลกๆไหม จิมมี่ อะไร ทำไมมันรู้สึกเหมือนมีคนเพิ่มมาคนนึง นายรู้สึกเหมือนกันไหมบีโม ฉันก็รู้สึกนะ มันมีคนหนึ่งเพิ่มมาหนึ่งคนน่ะ ว้าย รู้สึกเหมือนเรือกำลังจะพังเลยแฮะ หยุด นี่คือการปล้น ส่งเรือนี่มาไม่งั้นแกตาย พวกเราไม่ต้องวิ่งหนีหรอก มันติดศพบีโม อ้าว เราควรจะวิ่งละ อ้อย ถ้าฉันใช้ดาบนี่แทงใคร คนนั้นก็จะกลายเป็นทาสของฉัน จัดการไอ้เจ้าข้าวโพดนั่นซะ อ้อย โอ้ย อย่า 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 จัดการฟักทองนั่นด้วย เออ มานี่เลย เออ ไอ้แตงโมนั่นมันเหลือคนสุดท้ายสินะ ไอ้ข่อยใช่ไหมน่ะ เสียงใครเรียก เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเรียก อยู่ๆ ก็หาย